ทีนี้พี่น้องเอ้ยพาหลงทางแหมจ้ะเออพาหลงเข้าไปในเมืองแหมขับไปยิ่งขับไปปุ๊บอู้ยหลงไปเบิดเลยเออคือว่าพาน่ะสิเป็นคนแบบว่าบ่ค่อยจำเส้นทางปานใดอะพี่น้องเออพาสิมีปัญหาหม้องนี้เนาะพาหลงทางโอ้ยพาเกือบ สวัสดีค่ะทุกคน ทักทายจากเมืองฟินแลนด์กับพิพาท Channel คือเก่าเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้วันที่ สิบห้า เดือนตุลาเนาะค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสามจ้ะพี่น้องพากะมีเรื่องสิมาเล่าให้ฟังเนาะจ้ะเนาะเออ ก็คือว่าหลังจากที่พาไปโรงเรียนมาเนาะพี่น้องเออไปโรงเรียนมามันก็มันก็เป็นอิหยังที่ ที่ยากค่ะพี่น้องยากพอสมควรเลยบ่แม่นว่ายากพอสมควรดอกยากมากๆเลยจ้ะพี่น้องเออคือว่าโรงเรียนของพาน่ะมันเป็นโรงเรียนอ่า โรงเรียนสอนสอนภาษาเนาะจ้ะอืมคือว่าหมู่พาน่ะต้องไปเรียนภาษาแม่นบ่จ้ะเออเพื่อว่าพาสิได้หางานเฮ็ดได้แล้วก็สิได้สื่อสารกับคนในประเทศเขาได้เนาะจ้ะเนาะเขาก็สนับสนุนให้คนที่ว่าแต่งงานหรือว่าอาศัยอยู่ในประเทศเขาอะไปเรียนภาษาเนาะจ้ะพี่น้องเออ ยากมากจ้ะพี่น้องเออ ยากจนว่าพาน่ะปวดหัวมากเลยพี่น้องเออพาเรียนพาเรียนบ่รู้เรื่องจ้ะพี่น้องเออ พาเรียนแบบว่า พาไปเรียนน่ะคือครูเว้าอิหยังมาพาบ่เข้าใจค่ะเออพาบ่เข้าใจว่าครูเว้าอิหยังเนาะจ้ะเออแต่ว่าโชคดีแน่เนาะจ้ะที่ว่าพาน่ะมีหมู่เป็นคนไทยคนหนึ่งเนาะจ้ะ เออที่ว่าน้องเขามาอยู่นี่หลายปีแล้วเนาะจ้ะเออแต่เขาอั่นได้มาเรียนห้องเดียวกันกับพาเนาะจ้ะเพราะว่าเขาเพิ่งแต่งงานนะ เขาก็เลยได้มาเรียนห้องเดียวกันกับพาเขาก็คือพอสิรู้ภาษาแหน่เนาะจ้ะเนาะเขาก็คอยบอกพาเนาะคอยแนะนำคอยเอ่อ สอนเนาะเออว่าอันใดที่ว่าพาเฮ็ด บ่ได้พาบ่เข้าใจจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องเขาก็คอยบอกคอยสอนเนาะพี่น้องเออก็เป็นความโชคดีของพาไปเนาะจ้ะอืม โรงเรียนพาน่ะก็มีทุกมีอยู่ทุกชาติเลยจ้ะทุกชาติทุกประเทศเลยเออ แต่ว่าพาน่ะ ก็มีหมู่คนไทยหลายคนอยู่เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวพามีรูปแปะให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะเออ เป็นหมู่ ที่ว่าอยู่โรงเรียนเดียวกันเนาะจ้ะเนาะเออที่เป็นคนไทยเนาะจ้ะ อืม นั่นแหละค่ะเวลากินข้าวกินหยังเออเขาก็เขาก็กินข้าวแค่ครึ่งชั่วโมงจ้ะพี่น้องเออเวลาพักเนาะสมมุติว่าพาไปไปเรียนน่ะพาเรียนพาก็ได้พักเบรกสิบห้านาทีเนาะจ้ะพี่น้องเออเรียนไปประมาณชั่วโมงกว่าก็เบรกสิบห้านาทีแล้วก็เรียนไปอีกชั่วโมงกว่าแล้วก็เบรกอีก ครึ่งชั่วโมงเนาะจ้ะให้กินข้าวเนาะจ้ะกินข้าวครึ่งชั่วโมงต้องแล้วเนาะจ้ะอย่างบ้านเราก็กินข้าวหนึ่งชั่วโมงแม่นบ่จ้ะเอออันนี้กินแค่ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ต้องฟ้าวไป เอ่อ ต้องฟ้าวไปนั่งอั่นเรียนต่อเนาะจ้ะเนาะเรียนต่อไปอีกชั่วโมงกว่าจ้ะพี่น้องก็กลับบ้านเนาะจ้ะพี่น้องก็พาก็สิเลิกประมาณบ่ายโมงสี่สิบห้าเนาะจ้ะก็คือมื้อหนึ่งก็เรียนประมาณห้าชั่วโมงเนาะจ้ะพี่น้องเออแล้วก็กลับบ้านเนาะการบ้านก็หลายพี่น้องเออการบ้านก็หลายมากเลยจ้ะพาก็เลยบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเลยพี่น้องการบ้านยากยากเออแล้วคนที่สอนการบ้านพาเนาะก็คือแฟนพาจ้ะพี่น้องอย่างสมมุติว่าพาไป สมมุติว่าพาไปโรงเรียน พาได้การบ้านมาจั่งซี้เนาะ แฟนพาเพิ่นก็สิคอยสอนเนาะจ้ะ แล้วเวลาที่แฟนพาไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะ บ่มีคนสอนการบ้านพาจั่งซี้ พาก็โทรคุยกันเอากับแฟนพาเนาะ ให้พา ให้แฟนพาน่ะสอนการบ้านเนาะ ผ่านทางโทรศัพท์เนาะพี่น้อง อู้ย ลำบากคักพี่น้อง เออ อุ้ย เรียนก็เรียนยากพี่น้อง เออ แถมแบบขับรถไกลอีกต่างหากพี่น้อง อาทิตย์แรกอะที่พาเปิดเรียนเนาะ แฟนพาเป็นคนขับรถไปส่งเนาะพี่น้อง เออ แล้วเพิ่นก็บอกว่า ทางเนี่ย เออ เป็นทางไปโรงเรียนของพา เออ ให้พาน่ะจำทางดีๆ เออ เออ พาก็เวลาพานั่งไปกับแฟนพา เออ พาก็จำได้อยู่เดะพี่น้อง เออ ไปกับแฟนพามันเกร็งเนาะ เออ มัน มันเฮ็ดหยังก็แบบว่าย้านไปเบิดอะพี่น้อง พอแต่ อ่า หลังจากผ่านพ้นไปหนึ่งอาทิตย์เนาะ พาขับรถไปเองบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย พาหลงทางแหมจ้ะ เออ พาหลงเข้าไปในเมืองแหม ขับไปยิ่งขับไปปุ๊บ อู้ย หลงไปเบิดเลย เออ คือว่าพาน่ะสิเป็นคนแบบว่าบ่ค่อยจำเส้นทางปานใดอะพี่น้อง เออ พาสิมีปัญหาหม้องนี้เนาะ พาหลงทาง โอ้ย พาเกือบร้องไห้แหมพี่น้อง เออ อาทิตย์ที่สองที่พาไปอะ เพราะอาทิตย์แรกแฟนพานั่งไปนำเนาะ พาก็บ่ บ่หลงเนาะ เออ อาทิตย์ที่สองขับรถไปเองคนเดียวพี่น้องเอ้ย ไปหลงอยู่ในเมืองพี่น้อง มันก็บ่แม่นบ้านเราเนาะพี่น้อง พาเลยโทรหาไอ้ โทรหาไอ้น้องคนไทยอะที่รู้จักกันแค่อาทิตย์เดียวอะพี่น้อง ให้น้องเขาอะมาหาพาแล้วก็ส่งพากลับบ้านพี่น้องเอ้ย พาเกือบร้องไห้เนาะ เออ พาบอกว่าบ่แม่นบ้านพ่อบ้านแม่กูเนาะ เออ พาก็แบบจั่งซี้เลยล่ะพี่น้อง เออ น้องก็ว่าอย่าร้องอย่าร้องสิร้องเฮ็ดหยัง มันก็บอกว่า เออ มันก็ มันก็เว้าดีดีพี่น้อง มันก็ให้กำลังใจเนาะ เออ น้องคนนี้น่ะมันก็ เออ มันก็โอเคมากเลย มันก็บอกว่ามันน่ะก็หลงทางคือกัน มันก็บอกจั่งซี้เนาะ เออ น้องก็ ตอนน้องมาอยู่ใหม่ใหม่น้องก็หลงทางคือกัน พี่พาบ่ต้องย้านบ่ต้องห่วง มันก็ว่าจั่งซี้เนาะ เออ ตอนนี้น่ะน้องอยู่นี่ เออ เดี๋ยวน้องสิมารับ รับพี่พา อั่น กลับบ้าน มันว่าจั่งซี้เนาะ อู้ย พี่น้องเอ้ย พาแบบดีใจจนว่าเนาะ เออ แฟนพาก็โทรถามตลอดเนาะว่าทุกอย่างโอเคบ่ เป็นจั่งใดแหน่อิหยังซี้ พาก็บอกเขาว่าเออทุกอย่างโอเค เออ เขาก็ถามว่าเธอหลงทางบ่ พาก็ว่าบ่ ฉันบ่หลงทาง เออ พาย้านแฟนพาด่าแหมพี่น้อง เออ โอ้ย บัดทีนี้เนาะ คือแบบเรียนก็เรียนยากพี่น้องเอ้ย จำทางก็บ่ได้หลงทางเนาะพี่น้อง เออ หลงทาง อู้ย สิร้องสิไห้ เออ พอกลับมาฮอดบ้านแล้ว เออ ทุกอย่างโอเค บัดนี้ บัดทีนี้เนี่ย ตอนนี้น่ะ คือแบบเรื่องการเรียนมันก็ยังยากอยู่เก่าพี่น้อง แต่ว่าพาก็เริ่มเข้าใจภาษาแหน่แล้วเนาะจ้ะ เออ เพราะว่าพาไปเรียนได้หนึ่งเดือนแล้วเนาะ พาก็เริ่มรู้แล้วว่าคำว่าอันนั้นมันแปลว่าอิหยัง อิหยังซั้นจั่งซี้เนาะ เออ พาก็เลยเริ่มรู้ รู้คำศัพท์แหน่แล้วเนาะจ้ะ พาก็เลยเริ่มแปลครูออกได้แล้วจั่งซี้นะ เร็วเร็วนี้เนาะพี่น้อง มันสิเป็น อั่น หน้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะ เออ แล้วแฟนพาก็บอกว่าวันศุกร์เนี่ย เออ มื้อนี้วันพุธเนาะจ้ะ วันศุกร์เนี่ย หิมะสิตกเนาะจ้ะเออแถวทางภาคเหนือเนาะจ้ะเนาะเออทางที่แฟนพาไปเฮ็ดงานเนาะเออหิมะสิตกเพิ่นว่าเนาะเพิ่นเบิ่งข่าวบัดนี้เพิ่นก็บอกพาว่าแถวบ้านพาน่ะเอออ่าหิมะบ่ทันตกดอกแต่ว่าอากาศมันสิเย็นติดลบเนาะตอนเช้ามันสิเป็นน้ำแข็งพี่น้องถนนมันก็สิเป็นน้ำแข็งอีกเพิ่นบอกว่าพาขับรถระมัดระวังเด้อเออขับช้าๆอย่าขับเร็วเออพาปกติพาก็เป็นคนขับรถเร็วอยู่แล้วนะพี่น้องอืมแนวแนวแนวแถวบ้านเราจั่งซี้เนาะมันบ่ได้มีอ่ามันบ่ได้มีน้ำแข็งมันบ่ได้ต้องระมัดระมังระมัดระวังอิหยังเนาะพี่น้องเออพาก็ขับปื๊ดปาดปื๊ดปาดเลยเนาะเออแต่ว่าอยู่นี่น่ะพี่น้องเอ๊ยพาก็ต้องขับแบบช้าๆนะพี่น้องเออแฟนพาก็บอกว่าระมัดระวังเด้อพาอย่าขับรถเร็วเออค่อยๆไปเลาว่าโอ๊ยพี่น้องเอ๊ยมันมันมันอยู่เมืองนอกมันบ่ได้สบายอย่างที่คิดเดะจ้ะพี่น้องเออมันมันลำบากมันต้องต่อสู้กับอากาศที่หนาวเหน็บเนาะจ้ะต่อสู้กับภาษาเออภาษาที่เราน่ะบ่เคยอั่นได้รู้มาก่อนเนาะมันบ่แม่นภาษาบ้านเราเนาะจ้ะมันก็เว้ายากเนาะเออภาษาอังกฤษก็พอแรงแล้วพี่น้องอันนี้มาเป็นภาษาฟินอีกอู้ยากเข้าไปอีกเนาะภาษาฟินแลนด์นี่ติดอันดับยากที่สุดในโลกเดะจ้ะพี่น้องอืมติดอันดับเดะจ้ะเออยากแรงพานี่อู้ Verbi เขานั่นอ่ำก็มีตั้งหกข้อต้องจำอะพี่น้องมีตั้งหกช่องอะ Verbi ไอ้กริยาน่ะมีตั้งหกช่องที่ต้องจำพี่น้องเออเปลี่ยนอุ๊ยทุกอย่างมันยากมากๆพี่น้องเออนี่แหละค่ะพาก็เลยอั่นมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเนาะจ้ะเนาะเออนี่แหละพามาอัปเดตให้ฟังจ้ะพี่น้องว่าเออเรื่องไปโรงเรียนของพาเนาะเออการเรียนเป็นจั่งใดจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องเออก็พาก็ฝากไว้หน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะสำหรับคนที่ว่าเตรียมตัวที่สิมาอยู่ต่างประเทศเอ่อโดยเฉพาะประเทศฟินแลนด์เนาะจ้ะเนาะเออมันเป็นดินแดนขั้วโลกเหนือเนาะจ้ะเอออากาศหนาวเนาะภาษาก็ยากเออสำหรับคนที่สิมาอยู่เนาะจ้ะเนาะภาษาสำคัญเนาะจ้ะต้องไปเรียนภาษาก็เตรียมตัวเด้อจ้ะเด้อถ้าผู้ใดที่เอ่อยังเขาเอิ้นว่ากำลังคบหาดูใจกับคนทางฟินแลนด์อยู่เนาะจ้ะเนาะเออก็เตรียมตัวเลยจ้ะพี่น้องเออถ้ามี plan ที่สิแต่งงานแล้วมาอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะให้ให้เขาไปเบิ่งอ่าให้เขาไปเตรียมตัวเรียนพื้นฐานเนาะใน YouTube อะค้นหาไปเนาะเออนั่นแหละให้เตรียมตัวให้พร้อมเนาะจ้ะพี่น้องเออมันยากมากๆเลยจ้ะพี่น้องเออยากแบบเออแต่ว่ามันก็บ่มีอิหยังเกินความสามารถคนคนเราไปได้ดอกเนาะจ้ะเนาะเออถ้าเราตั้งใจแล้วก็พยายามเนาะจ้ะเนาะเออโอเคกะโอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะเนาะพากะอ่ามาเล่าแชร์ประสบการณ์ให้ฟังแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณสำหรับการรับชมเนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย